I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับ Koi to You นะครับ และหลังจากที่เราพาทัวร์บ่อลูกค้ากันมาหลายๆบ่อนะครับจัดสวนจัดอะไรกันมาหลายๆบ่อกับการสร้างบ่อปลานะครับทีนี้เนี่ยก็ถึงคราวของบริษัท Koi to You กันแล้วนะครับที่เราจะต้องจัดสวนกันที่บริษัททำบ่อปลากันที่บริษัทของเรากันเองแล้วนะครับนี่เลยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามามาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มจัดสวนทำบ่อปลาของบ่อปลาคาร์ฟของ Koi to You กันแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าคอนเซปต์ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรต่างๆเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับ
Okay.
อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัว น้ำตกก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไล่จากหัวบ่อมากันเลยนะครับ ครับที่ผมยืนอยู่ในส่วนของบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวน้ำตกนะครับที่เรากำลังจัดกันแบบอลังการเต็มงานสร้างเลยนะครับนี่เลยนะครับผมนี่นะครับนี่ก็คือฐานน้ำตกนะครับที่ความอลังการของเราในเต็มที่เลยนะครับบ่อนี้ผมจัดไว้ซึ่งตรงหัวบ่อนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นหินน้ำตกแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็ตัวฐานน้ำตกตอนนี้เนี่ยเราทำไว้นะครับออกแบบกันไว้เนี่ยเป็น step ขั้นบันไดนะครับเป็น step step มีจุดน้ำไหลเนี่ยเป็นแบบแนวด้าน ขวามือซ้ายมือตรงกลางนะครับให้น้ำมันไหลแบบหลากหลายแบบธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้เป็นแบบไหลแบบสาม
Okay.
step ลงมาปึ้ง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 อย่างนี้นะครับอันนี้มีหลากหลายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้างอะไรอย่างนี้ให้ดูมีความเป็นธรรมชาตินะครับจากนั้นเนี่ยตรงบริเวณตรงที่เว้าตรงส่วนตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี เว้าไว้สำหรับต้นไม้อ่ะเดี๋ยวเราจะหาต้นไม้ทรงเอ็นเอ็นสวยๆเนี่ยมาวางไว้ตรงมุมบริเวณนี้นะครับอีกมุมหนึ่งให้มันเทาะ แนวเอ็นรับมากับ บริเวณน้ำตกนะครับให้มีความเป็นกลมกลืนของธรรมชาตินะครับ แล้วก็ส่วนตัวบ่อปลานะบ่อปลาตรงบริเวณนี้เนี่ยเราทำเป็นโค้งเว้า freeform คล้ายๆรูปทรงของน้ำเต้าที่เราทำกันกับทุกๆบ่อนะครับเป็นทรงยอดฮิตถูกหลักของฮวงจุ้ยให้ทรัพย์ไหลเข้าบ้านนะครับอันนี้ก็คือเปรียบเสมือนภาชนะเก็บเงินนะครับตรงท้ายๆเราก็จะทำแบบตูดนูนๆนิดนึงอ่าอารมณ์ประมาณนี้ถัดมาบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่นั่งนะครับผมวางแผนไว้คือทำเป็นที่นั่งสำหรับเอาไว้รับแขกนะครับเวลาลูกค้ามาหรือพี่ๆท่านใดมาหาเรานะครับเราก็จะมีมุมนั่งไว้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเวลาเราทำเสร็จเนี่ยมันจะมีต้นไม้มีอะไรต่างๆเนี่ยร่มรื่นนะครับแล้วก็มี หมอกพ่นออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่นั่งเป็นลานนั่งมีโต๊ะนั่งเอาไว้นั่งคุยงานนะครับ เผื่อเวลาพี่ๆท่านใดมานะครับ มาดูสวนของผมเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าโอเคทำบอกกับเราจะได้แบบนี้แบบนี้สวนสไตล์นี้อะไรนะครับ จะได้ดูภาพรวมของเราไปได้ด้วย เรามีของจริงให้ดูก็คือที่นี่เลยนะครับ เป็นโชว์รูมงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับที่ให้ดูเห็นถึงผลงานอะไรต่างๆ เจ้าแรกในไทยแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูตรงบริเวณนี้เนี่ย นี่นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมีหินทางเดินนะครับ พาเข้าชมสวนกันนะครับ แล้วก็ตรงส่วน landscape รอบๆทั้งหมดตรงบริเวณนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีงานจัดสวนจัดภูมิทัศน์นะครับ ให้ออกมาเป็นแนวสไตล์แบบร่มรื่นนะครับ แต่ไม่ดูเป็นป่าจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตรงบริเวณ location รอบๆของเราตรงนี้เนี่ยมันมีเป็นท้องนาสวยงามมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารอดูกันตอนเสร็จดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะดีไซน์ไว้นะครับ เป็นที่นั่งเอาเป็นแบบแนวสไตล์แบบโมเดิร์นผสมผสานนะครับ จะมีม่านน้ำตกเบาๆนิดนึง เดี๋ยวคอยดูกันดีกว่าว่าจะสวยแบบไหนนะครับ
Okay.
ส่วนงานสวนเนี่ยคอนเซ็ปต์เป็นอย่างไรอะไรต่างๆ เป็นแบบไหนแนวคิดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว เชิญพบกับนักจัดสวนของเราเลยนะครับ คุณบอลนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมบอลนะครับสุรศักดิ์เหรียญทองอ่าเป็นทีมจัดสวนทางเพลินบายแลนด์สเคปนะครับผม ทางนี้เราได้ว่าจ้างจากพี่มดเอ็กซ์นะครับผมเพื่อที่จะให้ผมมาทำน้ำตกลำธารนะครับ แล้วก็จัดสวนในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับผมคอนเซ็ปต์ของผมเนี่ยก็คือ จะทำน้ำตกเป็นชั้นๆลงมา ให้ดูแนวออก อ่าธรรมชาตินิดนึงให้ไม่มีสายน้ำให้เราเห็น แต่ก็จะไม่สูงมากแล้วก็อารมณ์เนี่ย จะออกไปในแนว หินแกรนิตนะครับจะออกไปในแนวที่ไม่ออก tropical มาก ให้ออกเป็นแบบ modern tropical หน่อยๆนะครับผม ก็จะเราก็จะใช้เป็นส่วนของเป็นหินแกรนิตเกือบทั้งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของในสวนนะครับส่วนตรงนี้ เราก็จะทำเป็นทางเข้ามาให้ร่มรื่นนิดนึง นะครับ จัดทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ทำเป็นทางเดินเข้ามาเป็นสวนป่าทั้งหมดเลยนะครับช่วงนี้
Okay.
นะครับผมแล้วรวมถึงตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ารวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็จะมีทางเดินเหมือนกันเดินเข้ามาเพื่อ ได้สัมผัสถึง ตัวน้ำตก นะครับอย่างใกล้ชิด
Okay.
That's it, the end of the
ครับผมยังไงเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันนะครับว่าส่วนของน้ำตกและกับสวนที่นี่เนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ
Society's a myth, put there to make you sit. Listen to what
ครับหลังจากที่ฟังพี่บอลนะครับได้ให้ความรู้เกี่ยวกับแนวคอนเซปต์อะไรต่างๆ ไปเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าเรา มีการจัดการวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นระบบหมดทุกอย่างนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเวลาเสร็จออกมาเนี่ยจะสวยแบบไหนนะครับ ใช้เวลาอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มเนรมิตขึ้นมาเป็นช็อตๆแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่เราจะสร้างบ่อปลาคาร์ฟพร้อมจัดสวนนะครับ ไปในตัวแบบครบวงจรเลยเนี่ยหรือจะมาเยี่ยมชมโชว์รูมก็ได้นะครับ ตอนที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมาเห็นของจริงก่อนว่าชอบไหมชอบแนวนี้ไหมอะไรเงี้ยติดต่อเราได้ เรามีหลากหลายแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวสไตล์แบบสวนป่าสวนญี่ปุ่นแบบโมเดิร์นหรือแบบที่เราจัดที่ทาง Koi to You เนี่ยเราก็ชำนาญนะครับทำให้ได้หมดครบทุกวงจรนะครับ ติดต่อกันได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Koi to You นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ นะครับ หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Playing sold out shows for a thousand faces, hey! Give me that crown, get
หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท koi to you ดอท คอมครับ
right now! I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh! I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?